ทั้งหมดเจ็ดร้อยสี่สิบบาทครับ
ฮะ เอ้ยเฮีย ค่าอาหารทั้งหมดที่ผมสั่งไปเนี่ยมันแค่หกร้อยแปดสิบไม่ใช่เหรอเฮียมาคิดเจ็ดร้อยสี่สิบได้ไงอ่ะ
อ๋อมันคืออย่างนี้ครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังนะหกสิบบาทที่เกินมาเนี่ยเป็นค่าภาชนะของทางร้านนะครับอ่าค่าบริการรวมไปถึงค่าที่นั่งด้วยครับคุณลูกค้า
ค่าภาชนะ
ครับ
ค่าบริการค่าที่นั่ง
ถั่วต้ม
จะบ้าเหรอเฮียเฮียจะมาคิดค่าภาชนะได้ไงอ่ะก็คิดแค่ค่าอาหารก็พอสิหกร้อยแปดสิบอ่ะ
ก็ตามที่ผมอธิบายไปเมื่อสักครู่นี้แหละครับที่เกินมาหกสิบบาทก็คือค่า
พอพอพอไม่ต้องพูดเฮียจะบอกว่าถึงผมจะเป็นลูกค้าเนี่ยผมก็ต้องรับผิดชอบค่าใช้จ่ายต่างๆนี่เหรอ
ถั่วต้มพูดอีกก็ถูกอีกใช่ครับ
อ่ะโอเค ผมเข้าใจละ ไปสแกนนะ
ครับ เฮ้ยเดี๋ยวครับ นี่คุณทำอะไรของคุณครับเนี่ย
เอาก็ค่าภาชนะพวกนี้ผมจ่ายแล้วนี่ผมก็ต้องเอากลับไปใช้ต่อที่บ้านดิ
โอ้คุณลูกค้า ช่วยเห็นใจผมหน่อยนะครับคุณลูกค้ารู้ไหมครับว่าการเปิดร้านอาหารร้านหนึ่งเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ
คุณก็พูดง่ายนี่ก็คุณเป็นเจ้าของร้านนี่
โอเคงั้นเอางี้ไหมครับเราลองมาสลับกันดูไหมครับคุณมาเป็นผมผมไปเป็นคุณคุณจะได้รู้ความรู้สึกของการเป็นเจ้าของธุรกิจนะครับเจ้าของร้านเนี่ยมันไม่ง่ายเลยนะครับ
ก็ได้เอาก็เอาดิมา
อ่าได้
สวัสดีครับหนึ่งท่านใช่ไหมครับ
สวัสดีสวัสดี ฮะ
หนึ่งท่านใช่ไหมครับ
ก็แหกจมูกดูสิมาคนเดียวเนี่ย เออแหกตาดูสิมาคนเดียวเนี่ยไม่เห็นเลยไงแม่งถามได้ไงว่าหนึ่งท่านใช่ไหม
นี่ครับเมนูครับ เมนูแนะนำของทาง
ไม่ต้องพูด
เอ่อ
ฮะ
ไม่ใช่ครับคุณลูกค้าคือว่าอย่างนี้นะครับ
ไม่ต้องพูดผมบอกว่าไม่ต้องพูดก็ไม่ต้องพูดสิผมมีตาผมสามารถดูเองได้ผมเรียนจบออกฟอร์ดมาผมการศึกษาผมสูง
ออกฟอร์ดอยู่ประเทศไหนครับ
โอ้ไอ้นี่มึงไม่รู้หรอกมันอยู่ต่างจังหวัดนู่น เออ เนี่ยนี่คืออะไร เฮีย เอาเฮียเป็นไรอ่ะ เอา
ต่างประเทศก็ยังดี
อ๋อฟอร์อยู่ต่างประเทศเหรอ เออเฮียอันนี้คืออะไรเหรอครับ
ไม่รู้
เอ้ยเฮียไม่ใช่งั้นคืออันเนี้ยผมอยากรู้มากเลยมันมันคืออะไรมันเหมือน
ก็บอกว่าไม่รู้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 ว่าไม่ต้องมาถาม อี แกหน่อยดิ
ผมอยากรู้ว่ามัน
ก็ไม่รู้ไงมึงมึงเป็นเจ้าของร้านไหมเหรอ อย่าดิ้นลูก ปล่อยมึงชง